กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็น
เมนูครับ
ยำมะม่วงครับ อร่อยนะเนี่ย ดูครับน้ำตา แต่มันก็เผ็ดอยู่นิดนึงแต่อร่อยสุดยอดเลยนะครับ
มันเผ็ด
ถ้าใครเป็นเด็กเล็กก็อย่าเอาอันแบบนี้ไปใช้นะครับ
อย่ากินครับ
ก็ ก็ อย่า อย่าใส่บักพริกครับ
เออ
อย่าใส่บักพริก
ถ้าใส่เยอะเออ
ก็จะมาซอย
มันจะน้ำตาไหลครับ
ซอยหัวหอมกันนะครับ ครับซอยหัวหอมกัน
ซอยซอยหัวหอมใส่
จะมาซอยหัวหอมกันนะครับ
ซอยหัวหอม
เอ่อ ตอนนี้ผมก็กำลังมาซอยหัวโคยไม่ใช่หัวหอมครับ หัวหอมครับไม่ใช่หัวควายครับ
หัว
หัว
ไม่ใช่หัวควายหัวโคยครับ
หัวคุยครับ
ก็ทีแล้วแต่ พี่พี่ซ่าเกมเมอร์ก็บอกว่า
เล่นมุกมุกฮาฮาครับ เล่นมุกฮาฮาด้วยครับ
ใช่
ในการทำอาหาร
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ซอยหอมครับ ซอยหอมแล้วก็เอาใส่ยำมะม่วงครับ
เป็นตาเสียบครับ
แล้วมันก็จะมีรสชาติที่ อร่อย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 ปิ้งปูปิ้งปลาใส่แกงหน่อไม้ครับ
เขาบอกอีสานบ้านเฮาเลยฮะ
อืม
เออเออ
ของผมก็เป็นคนอีสานนะครับผมบ่แม่นคนไทย
ว้าว
แต่ผมก็พยายามพูดเป็นคนไทยตอนถ่ายคลิปครับ
โอ้ อันนี้ยำหมากม่วงครับโว้ง่ายๆโหลดครับ
เออ
อย่าบอกม่วงครับ
โว้
ยำบักม่วง คนอีสานก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ
คนอีสานเวงเสียครับซอยติดตามให้ด้วยครับเด้อเพื่อ
ถ้าถ้าผู้ใด
ให้พวกเรา
กดเอ่อติดตาม ประมาณจักร้อยกว่าคนสิมีของดีของแซ่บครับ
เออสิมีของดีของแซ่บแล้วก็เอาลองไปเฮ็ดเบิ่ง
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นภาคภาคที่สี่ครับ
ตอนครับ
ตอนตอน
ตอนที่เท่าใดวะ
อันที่สี่
แม่นแต่
อันนี้ตอนเป็นตอนที่สาม
อ๋อตอนที่หามันบ่ ตอนที่หา
เออใช่ใช่ตอนที่ห้าบอกว่าตอนที่ห้าตอนนี้ครับ
ตอนที่ ตอนที่หาเด้อครับ ถ้าพูดผิดก็บ้านเราครับก็บ่ต้องไปสนใจหยังครับพวกผมก็พูดผิดก็ขออภัยด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามครับ เฮ้ยดูที่นี่ดิดูนี่ดิ
เสร็จแล้วสมีแล้วเนาะ
หอม
สนี่ละสนี่ละ
หอม
เฮ้
เอ้ย ดูครับ เอาใส่ครับ
เอาเลย
แล้วก็คนนะครับ
แล้วก็ปิ้ง คนครับ เอาซอสออกก่อน
เอาเอาส่วนนั้นออกนะ ม่วงสามหน่วยได้
มะม่วงตามบ้านเฮานะครับ บ้านเก่าก้อย บ้านเก่าก้อย
อย่าไปบอกซื้อบ้านเฮ็ดหยัง
โอ้ ถ้า
ก็นี่แหละ
บ้านนี้
อีกหัวหนึ่งวะ
ใส่ใส่หัวหอมอีกอีกอีกหัวหนึ่ง ถ้าบ่ใส่มันจะบ่แซ่บ
คุณเรียนทำไหมครับ
ตรงไหนครับ โอ้ยอย่าล่ามกขัก
เออครับก็เริ่มกันเลยครับ
ทำไม มันจะบ่ดี
ชิมนะครับ
ไทยยังว่าไทยไทยหำคอ
โอ้
อะไรครับ
ร้อน นี่
ถือกล้องไปดู
เดี๋ยวผมถือเองฮะ
ตอนนี้เสีย
ครึ่งครึ่ง
นี่ครับ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบอร่อยอร่อยครับ ลองไปทำเบิ้งเถอะครับ
เอาไหน เจ็บจะ ชิมดูชิมดูชิมดู
ชิมเลย
ชิมเลย
ครับ
เป็นไงรสชาติ
อืมน้ำลายฟงด้วยครับ
อร่อยมันก็ สุดยอด
จนจนน้ำตาสิไหลเลย
ตอนเรา
ใช่ไหมครับ
ตอน ตอนข้าวหยำครับมันจะเป็นแบบสมๆแต่ตอนข้าวหยำมันจะเป็นเผ็ดๆอยู่นะครับ แซ่บอยู่นะครับ อืมแบบ
จนน้ำตาสิไหลเลยครับ
จบคลิปครับ
ก็อย่าลืมครับกด ซับสไครบ์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดอาหารต่อไปเด้อครับก็จบคลิปแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ